ครับ สวัสดีครับ อู่เชโต้ครับ Land Rover นะครับ วันพฤหัสที่ 6 นะครับ ก็ เดือนมิถุนายนนะครับ ปี 2567 นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสัก5โมง20นาทีนะครับ รับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าโทรเข้ามาก่อนแล้วนะครับนะ ว่าจะให้ลูกน้องนำรถเข้ามาจอดนะครับ เป็นคันนี้ฮะ Discovery นะฮะ นะ Land Rover ครับ มีอาการนะวิ่งวิ่งไปแล้ววูบดับครับนะแล้วก็มีอาการสะดุดของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ประตูหน้าซ้ายนะครับ นะประตูหน้าซ้ายนะครับนะเขาบอกว่ากระจกตัวนี้ฮะ ขึ้นติดติดขัดขัดๆนะครับ กระจกบังลมหน้าซ้ายนะครับ ส่วนล็อกหลังขวาครับ ด้านนู้นนะ ก็รวนๆนะล็อกได้มั่งไม่ได้มั่งเปิดไม่ได้ด้วยฮะ นะส่วน ฝาปิดท้ายนะครับ ก็รวนนะครับเดี๋ยวล็อกได้เดี๋ยวล็อกไม่ได้นะครับ นะอาการมาประมาณ3-4อาการนะครับดูภายในกันครับผม นะเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ตัวนี้นะลุยๆดีมากครับ นะผมยังชอบเลยนะฮะตัวนี้นะหลังคาสูงมากครับ นะนี่ฮะในรถครับ ก็ถือว่าไม่ช้ำนะฮะยังอยู่ในขั้นอยู่นะฮะ นะ เดี๋ยวเราตามไปดูครับแท็กเกอร์เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ ดูเครื่องยนต์กัน เป็นหัวฉีดนะ หัวฉีดแล้วนะตัวไหน
จะเป็นคาบู
เครื่อง V8 ป่ะ
V8
V8 ครับ 3,900 ซีซีนะ แบตเตอรี่นะ เก่านะ เก่าไหม
ก็มันยัง FB แล้วจะใหม่
FB นะโอเคโหดู
รถจอด
ที่ฝุ่นเต็มเลย
อยากใหญ่เต็มเลย
รถจอด มีหยักใยด้วยนะ รถไม่ค่อยได้วิ่งครับนี่ครับ หยักใยโชว์ตัวอยู่นี่ครับ นี่ครับหยักใยเต็มเลยนะจอดนี่ครับ จอดซะเยอะนะฮะดูแล้ว เครื่องมีเยิ้มครับนี่ฮะ น้ำมันเครื่องไหลครับ เต็มไปหมดเลยครับเนี่ยครับ นะหว่างกลางของเครื่องครับ ระหว่างคอไอดีเนาะ อ๋อมีปั๊มน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาใช่ไหมฮะ อันนี้ปั๊มน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาใช่ไหมพี่ทำที่ไหนมาไม่รู้ครับนี่พี่
สระบุรี
อ๋อ อ้าวแล้วไม่กลับไปที่เดิมทำไมไม่กลับไปทำสระบุรี
ไม่ ไกล พี่ก็เลยไม่อยากไป
หลุดเลย อะไรเนี่ย
ชีพเป็นรถ
โอ้โห หลุดง่ายยังไง
กรอบไปแล้วครับ
โอ้โหอ่ะไปใส่เขา โอ้โห ดูที่เนี่ย โอ้โห เนี่ย
เริ่มกรอบ
เดี๋ยวติดแค่ยึดใหม่ โอ้โห เก่าฮะ อ๋อ แต่เขาไม่ได้ไปซ่อมสระบุรีใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อาการเป็นยังไงนะครับพี่เบื้องต้นนี่ครับ
มันลองสตาร์ทดูรวม
นี่ฮะมีรอยกริบสายไฟด้วยฮะเนี่ย
มันสะดุด
เนี่ยมีรอยเขาเอาอะไรกริบเนี่ย เนี่ยขาดด้วยนี่
ไม่รู้ หรือหนูกัด
นี่ หนูกัดป้าเนี่ยนี่ สายไฟลอกมาเลยครับนี่ เห็นทองแดงนะครับ แหว่งไปเลยฮะหนูหรือคัตเตอร์น่าจะโดนคัตเตอร์นะโดนกรรไกรกิบครับเนี่ย ก่อนหน้านี้มาที่ไหนมาบ้างพี่
ไม่มาเลยมันเนี่ยเพิ่ง เสร็จจากซาอุดีก็มาจอดไว้ที่บ้านนี่นะครับ
อ๋อเสร็จจากสระบุรี
ครับผมมันก็ขี่ได้ตลอดนะแต่ว่ามันเป็นตอนหลังนี่มันสะดุดอะครับ
แตกเลย สะดุด
มันดับ
วิ่งวิ่งไปแล้วดับเหรอพี่ดับกลางถนนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจอดข้างทางแล้วติดไหม
ติดครับมันก็สตาร์ทติดปกติครับแต่เวลาเราติดไฟแดงเนี่ยเครื่องมันเบาจัดมันก็จะดับ
อ๋อครับเบาดับแล้วกำลังรถยังมีอยู่ไหมครับพี่
ครับผมปกติ
เร่งแรงดีอยู่
ใช่
อ๋ออาการเบาดับ
ลองสตาร์ทดูครับมันสะดุด
สะดุด
มันหอบเลย
นี่ฮะสายไฟแตกหมดแล้วครับเนี่ยโอกาสลงกาวโดนเหล็กเยอะเลยฮะเนี่ย นี่ครับเนี่ย เออดูนี่สายไฟอะไรเนี่ยนี่ เนี่ยจะโดน body เนี่ย นี่ กรอบมันครับสายไฟไม่อยู่ในสภาพแล้วฮะ กรอบ เดี๋ยวกล้องมันซูมอยู่อ่ะโอเค อ่ะลองสตาร์ทที่เกอร์สตาร์ทเครื่องยนต์ที่ลูก เดี๋ยวลูกชายลองสตาร์ทหน่อย โอ้ย นี่ทำไมโดนอะไรบ่อยวะ อ๋อเลยครับอาการเครื่องหอบครับ นะมีอาการเครื่องหอบครับ ทำไมมันซูมอ๋อ มันซูมเข้าทำไมมันซูมเข้ามาเงี้ย เดี๋ยวซูมออกก่อน กล้องซูมเข้ามาเลยงงเลย โอ้มือไปโดนนะ FC ฮะโอเคตอนนี้เครื่องติดแล้วรู้สึกหอบนะครับขออภัยนะครับไม่ smooth ครับ น้ำมันเครื่องไหลเยอะนะครับพี่ น้ำมันเครื่องอ่ะ น่าโดนท่อเสียไหมฮะ น้ำมันเครื่องด้านล่างเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ครับพี่เนี่ยพี่ดูน้ำมันเครื่องเต็มเลยฮะ เดี๋ยวโดนนี่หักอีก เนี่ยเนี่ย มันเครื่องนะเห็นไหมฮะ โทรศัพท์มองไม่ค่อยเห็นชัดเลยอ่ะ โอเคตามนั้นแหละ ก็เดี๋ยวดูเขาตามสภาพเนาะ เดี๋ยวเขาโทรแจ้งเขาอีกทีหนึ่ง อ่ะรับรถไว้กรอบมาเลยนะโดนนี่ก็แตก และนี่ก็โดนก็คงจะแตกมั้งเนี่ยกรอบเนี่ยดูร้าวอะเนี่ย โอ้ต้องระวังเลยเนี่ยทำไมมันเปาะยังวะ โดนอะไรไม่ได้เลย โอ้ อัดซิลิโคนยึดใหม่ อันนี้ก็อยากย้ายขึ้นเยอะครับเนาะ
จอดอะครับ
จอดกี่เดือนประมาณกี่เดือนไม่รู้พี่
ก็ติดมากนะครับนานๆจะได้ขี่สักทีนึง
เหรอเป็นปีไหมพี่
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงนี่สายแตกนะนี่ สายแตกมันเปื่อยมาเลยครับสายแวคกัมอากาศเนี่ยแตกมาเลยครับเนี่ย เป็นรูเลยฮะเนี่ย นะ ก็โอเค อ๋อนี่รอยเพิ่งเปลี่ยนของมือสองมา กระปุก น้ำมันเบรก แต่สายทุกข้อแตกหมดเลยนะครับพี่เนี่ยเห็นฉนวนมาเลยครับเนี่ย แตกทุกข้อเลยสายปลั๊กอ่ะ โอเคครับตามนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่งนะเขาว่าล็อกประตูเนี่ยเปิดยากต้องเปิดจากในรถ หลังขวาเนี่ยฮะ นี่ฮะ เป็นบางช่วงนะฮะแล้วดูเราดูฝาปิดท้ายกันครับ FC ฮะดูไปด้วยกันนะครับ นี่ก็แตกกันเนาะพี่เนาะ นี่ก็แตกนะ
ครับผม
แหว่งมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
มือเปิดแตกมาเลย อ๋อแต่เขาบอกว่าเปิดตัวนี้ยากนะแต่เขาเปิดได้นี่
เปิดได้ครับแต่ว่าเวลามันวิ่งมันจะเทือนเนี่ยครับน่าจะโดนนี่
อ๋อ
น่าจะเป็น
โดนแล้วมันเป็นยังไงพี่เสียงดัง
ใช่
หรือโดนแล้วเปิดไม่ออก
มันจะดังกึกๆตลอดเลยครับเหมือนเวลารถกระเด้งมันจะดัง
อ๋อรถกระเด้งดังตลอดโอเคโอเค ฝาปิดท้ายดังตลอดก็จำรายการนะลูก อ๋อ นี่ก็ดังป้ายทะเบียน โหเนี่ยผูกหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
หมดเลยเนาะเนี่ยคิ้วยางคิ้ว ออกกระจกร้าวหมดเลยเนี่ย อ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ